มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมอยู่ในแม่น้ำพารานาในอาร์เจนตินา มาตกผู้ต้องสงสัยที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นกระเบนยักษ์หรือที่ชาวบ้านรู้จักในนามชูชูเดริโอหรือสุนัขแม่น้ำเป็นพันธุ์ใหม่สำหรับผมและมันได้ฆ่าเด็กไป2 คนแล้วด้วยดังนั้นมันจึงไม่ธรรมดาแน่ ตอนที่ผมพยายามจะเหวี่ยงเบ็ดไปน่ะ มันไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ แต่ผมปล่อยให้เหยื่อนั้นอยู่ในตำแหน่งและภายใน1 นาทีก็ มีอะไรบางอย่างมาที่เหยื่อผมว่าข้างล่างน่ะจะต้องมีปลาอยู่เยอะแน่ๆ ผมจะเช็คดูครับ ว่าเหยื่อผมยังดีอยู่หรือเปล่า มันยังใช้ได้ไหม อ๋อ ฮะ นี่กันแหละครับ เหยื่อหายไปซะแล้วนะครับมีอะไรบางอย่างดึงมันออกไป อะไรก็ตามที่อยู่ข้างล่างนั้นดูมันจะรู้ว่าผมตามล่ามันอยู่ มันมาอย่างเงียบๆ ผมจะต้องลองไปที่อื่นดู เหยื่อนั่นอยู่ในแค่นาทีเดียวเท่านั้นเองนะครับ มันเริ่มด้วยการต่อแรงๆแล้วมันก็ไป เหยื่อของผมน่ะ ถูกขโมยครั้งแล้วครั้งเล่า เป็นอย่างนี้ผมก็จับอะไรไม่ได้แน่และแน่นอนครับ นี่ย่อมไม่ใช่วิธีที่ดีแน่นอนเลย เจ้าตัวที่อยู่ข้างล่างมันหลอกผมได้ มันเอาเหยื่อไปได้ก่อนที่ผมจะหย่อนเหยื่อลงไปก้นแม่น้ำซะอีก มักจะมีความขัดแย้งอย่างนี้เสมอ ผมว่าผมควรจะทำต่อไปหรือว่าเปลี่ยนไปทำแบบอื่นดีและคุณจะต้องหาวิธีสร้างความสุขกับมันด้วย อะไรที่ดีๆเนี่ยคุณจะต้องปล่อยมันไปบ้างแต่พร้อมที่จะเปลี่ยนไว้ ถ้าหากว่าคุณเห็นว่ามีอะไรผิดปกติแล้วก็ ผมว่า มันมีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ปิรันย่าครับ โอ้นี่มันปิรันย่ามีอะไรอยู่ตรงนั้นเพราะเหยื่อถูกตัดเป็น2 ท่อนและผมก็ตกปิรันย่าได้ที่ฝั่งผมว่านี่แหละคือตัวที่คอยมาขโมยเหยื่อของผม แล้วมันก็ถูกจับได้คาหนังคาเขาเลยนะครับนี่กันแหละครับหลักฐานปิรันย่าตัวอวบผมเคยจับมันได้แบบนี้มาก่อน คนที่นี่เรียกมันว่า พาลาเมนตามีลักษณะคล้ายกับปิรันย่าทองแดงที่อเมซอนมากตรงคอเป็นสีส้มกล้ามเนื้อที่หัวแข็งแรงมาก เป็นปลาที่โหดน่าดูครับ พวกมันจะฆ่าปลาทุกขนาดที่อยู่แถวนี้ แต่ที่น่าเศร้าคือคนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนี้ กลับกลัวปลากระเบนมากกว่าปลาชนิดอื่น บริเวณนี้วิวสวยดีนะเมื่อมีโอกาสผมจะชอบมองแม่น้ำโดยไม่เบื่อเลย และที่เห็นได้ชัดก็คือสิ่งที่ดูเหมือนฝั่งตรงข้ามตอนที่คุณอยู่ที่ระดับน้ำแต่จริงๆแล้วนะมันคือเกาะ ที่นี่นะมีเกาะอยู่เยอะมากเลยทีเดียวครับที่นี่ก็น่าสนใจผมเห็นบ้านอยู่สองหลังและพบว่ามันสำคัญนะครับที่จะต้องไปคุยกับพวกเขา พวกเขานะไม่เพียงแต่สามารถจะบอกผมว่าควรจะไปจับปลาที่ไหน แต่พวกเขาอาจจะเคยได้ยินเรื่องเหล่านี้อย่างที่ผมได้ยินมาบ้าง และชาวบ้านแถวนี้กลัวสัตว์ร้ายพวกนี้มากเลยทีเดียวแม้กระทั่งตัวเล็กๆก็ยังไม่ปราณีเลย ผมไม่แน่ใจว่ามันมาทำอะไรที่นี่ มันไม่น่าจะตายเพราะอายุมากอาจจะมีคนจับและโยนขึ้นมาบนฝั่งให้มันตาย บริเวณนี้มีฝูงม้าอยู่ด้วยและเห็นได้ชัดว่านี่อาจจะทำให้ ปศุสัตว์ที่พวกเลี้ยงไว้ บาดเจ็บได้ ดังนั้น เขาจะต้อง ให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษคุณจะเข้าใจเองโอ้แต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับดูเหมือนว่ามันจะโดนแทงมาเลยนะครับเนี่ย มีอะไรหรือมีใครฆ่ามันแล้วก็โยนขึ้นมาบนฝั่งทิ้งมันเอาไว้เนี่ย ใช่แล้ว ผมรู้ว่าปลากระเบนสามารถทำอะไรได้แต่ผมไม่ได้มาเพื่อฆ่ามัน ผมจะจับสัตว์ร้ายเหล่านี้มาศึกษาว่ามันจู่โจมยังไงก่อนที่จะปล่อยมันลงกลับแม่น้ำไปตามเดิม คนเหล่านี้อยู่แบบเร่ร่อนในช่วงฤดูฝนทุ่งเลี้ยงสัตว์ของพวกเขาจะจมอยู่ใต้น้ำเป็นเวลาหลายเดือนที่พวกเขาถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์บนเกาะ ผมได้คุยกับกลุ่มคาวบอย พวกเขาได้อธิบายถึงอันตรายในการอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวตามแม่น้ำที่มีสัตว์ร้ายอันน่ากลัวนี้
Tiene aquí?
Sí, hay muchas en el río acá.
Mucho.
Sí, sí.
Yes, the stingrays here. Me conta.
Caballos, vacas, caballos, vacunos, personas, inclusive personas.
ผมถามเขาว่าเคยมีใครได้รับบาดเจ็บบ้างไหมครับเขาบอกว่าไม่ใช่แค่คนนะครับแม้แต่วัวกับม้าก็เคยบาดเจ็บมาเหมือนกัน
Cortan muy hondo las venas. Y
Sangre
sí,
morto.
sí, muerto, muerto. Algunos, algunos, algunos.
พวกเขาบอกว่าพวกเขารู้ว่าที่ม้าตายก็เพราะว่าถูกเจาะเส้นเลือดจนถึงตาย
He said También infección.
Sí, se hincha, se hace agujeros, ¿sí? Ahí mueren.
เขาบอกว่าแต่ก็มีม้าที่ตายด้วยอาการติดเชื้อด้วยเหมือนกัน
Caballo da un relincho, ¿viste? Al ser picado ya da un
He says it's
เขาบอกว่าดูเหมือนว่าม้ามันจะร้องไห้เพราะบาดแผลนั้นมันร้ายกาจมาก
relincho.
ทีแรกที่ผมแวะนะครับมีปลากระเบนไม่เพียงแต่คนที่เสียชีวิตเพราะปลากระเบนเหล่านี้แต่ก็มีสัตว์ใหญ่ด้วย ผมกำลังตามล่าสัตว์ร้ายที่สามารถฆ่าม้าได้ แต่ยังไม่เป็นที่รู้จักในโลกภายนอก